นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ Yamaha GT 125 หลายคนคงคุ้นเคยคุ้นตามากันบ้างแล้วสำหรับ Yamaha GT 125 ที่มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัย สวยงามไม่ซ้ำใคร ซึ่งสำหรับสเปคเครื่องยนต์ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ให้ความเร็วแรงถึง 125 ซีซี ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำมันได้สูงมาก สำหรับรุ่นนี้ยังเพิ่มกระบอกสูบที่สามารถใช้งานได้ยอดเยี่ยม ทั้งน้ำหนักเบา ทนทาน รวมทั้งระบายความร้อนได้ดี ในเรื่องของไฟหน้าจัดเต็มมาพร้อมกับ LED รวมทั้งไฟหรี่ไฟเลี้ยว ที่แยกส่วนกัน Yamaha GT 125 ใหม่ สีสันเร้าใจไวมัน รถออโตเมติกหัวฉีด 125 ซีซี มีดีไซน์สปอร์ตสีสันใหม่โฉบเฉี่ยวเร้าใจ โดดเด่นด้วยไฟหน้า Full LED พร้อมไฟหรี่และไฟเลี้ยว แยกแบบ Built-in เข้ากับตัวรถ ชุดแผงหน้าปัดดีไซน์สปอร์ตพร้อมไฟ Eco Lab รายงานอัตราการประหยัดน้ำมัน เสริมความมั่นใจและความปลอดภัย สวิตช์ล็อกเบรกหลัง เสมือนกับเบรกมือของรถยนต์ อีกทั้งยังมีกุญแจรีโมท Usher Back System เปิดช่องกุญแจอัตโนมัติ พร้อมไฟเรืองแสง และสามารถส่งสัญญาณบอกตำแหน่งรถได้อีกด้วย Yamaha GT 125 ใช้เครื่องยนต์ Blue Claw 4 จังหวะ สูบเดี่ยว SOHC 2 วาล์ว ความจุ 125 ซีซี มาพร้อมเทคโนโลยี Stop and Start System ช่วยให้ประหยัดยิ่งขึ้น แค่บิดเร่งเร้าใจ สไตล์ไวมัน ระบายความร้อนด้วยอากาศ กระบอกสูบคูณระยะชักเท่ากับ 52.4 คูณ 57.9 มิลลิเมตร อัตราส่วนกำลังอัด 9.5 ต่อ 1 จ่ายน้ำมันด้วยระบบหัวฉีด คลัตช์เป็นแบบคลัตช์แห้ง ส่งกำลังด้วยแผ่นเกียร์ออโตเมติก แบบสายพานตัว V รองรับการสตาร์ทเครื่องยนต์ด้วยระบบไฟฟ้าและสตาร์ทเท้า